ในบรรดาเด็กในหมู่บ้านดินดอน เรื่องไม่เอาถ่าน ก็คงไม่มีใครเกินเจ้าเริง มันเรียนหนังสือยังไม่จบ ม.ต้น เลย ก็เลิกเรียนเอาเสียดื้อๆ จนแม่ของมันต้องอ่อนอกอ่อนใจ พูดยังไงก็ไม่ฟัง เอาอกเอาใจก็แล้ว ขู่บังคับก็แล้ว ก็ไม่เป็นผล มันจะไม่เรียนเอาท่าเดียว พ่อแม่ของมันก็เลยปล่อยเลยตามเลย พอไม่เรียนหนังสือ ก็เอาแต่เที่ยวเตร่ เช้ามาก็ขอเงินพ่อแม่ กินข้าวเสร็จก็ออกไปเที่ยวเตร่ โดยไม่เคยคิดจะช่วยพ่อแม่ทำมาหาเงิน วันๆ พ่อแม่เจ้าเริงก็คอยสืบเสาะ เพราะไม่รู้ว่าเจ้าเริงจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง พอนานๆ เข้า ถึงได้รู้ว่า เจ้าเริงได้ไปเล่นเกมที่ร้านในตลาด บางวันออกจากบ้านแต่เช้า กว่าจะกลับก็ค่ำมืด บางทีก็ดึกดื่น เป็นอย่างนี้เรื่อยมา ในที่สุด พ่อแม่เจ้าเริงก็รู้ว่า เจ้าเริงได้ติดเกมอย่างหนัก เงินที่พ่อแม่ให้ไปก็ไม่พอเล่นเกม เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าเริงก็เริ่มจะกลายเป็นเด็กลักเล็กขโมยน้อย เจออะไรของใคร ถ้าเผลอเมื่อไหร่ เป็นต้องเสร็จเจ้าเริงแน่นอน ได้ของไปก็เที่ยวไปเร่ขายที่ห่างๆ จากบ้านหน่อย พอได้เงินมาก็เข้าร้านเกม และแหล่งที่เจ้าเริงชอบไปหาเงินก็คือ สวนมะนาวของตาเที่ยง ตาเที่ยงอายุ 80 กว่าแล้ว แต่แกก็ยังแข็งแรง แกอยู่ในสวนคนเดียว โดยสร้างกระท่อมเล็กๆ ไว้เป็นที่หลับนอน ลูกๆ หลานๆ จะพาแกไปอยู่ด้วย แกก็ไม่ไป แกบอกว่า ไปอยู่กับลูกๆ หลานๆ แล้วรู้สึกอึดอัด สู้อยู่คนเดียวไม่ได้ มันอิสระดีกว่าเยอะ แกจึงอยู่ในสวนมะนาวเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ ซึ่งแกก็อยู่ในสวนนี้ ปลูกมะนาวเป็นอาชีพมาก็หลายสิบปีแล้ว ไอ้เจ้าเริงคงเห็นว่าตาเที่ยงอายุมากแล้ว คงจับมันไม่ได้ ไล่มันไม่ทัน เจ้าเริงก็เลยดอบเข้ามาขโมยมะนาวตาเที่ยงไปขายเป็นประจำ ยิ่งเป็นช่วงมะนาวแพง ตาเที่ยงแทบไม่ได้หลับได้นอน ต้องคอยสอดส่องจับไอ้พวกหัวขโมย ลูกชายของตาเที่ยงก็เป็นห่วงพ่อ จึงได้นำหมาที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนตาเที่ยงหนึ่งตัว มันชื่อว่าเจ้าโชค เจ้าโชคเป็นหมาพันธุ์ลูกผสม ตัวมันเลยใหญ่เอาการทีเดียว ดูตาเที่ยงจะปลื้มเจ้าโชคมาก เพราะแกรู้สึกอุ่นใจขึ้นเป็นกอง ที่ได้เจ้าโชคมาอยู่เป็นเพื่อน และคอยเฝ้าขโมยให้แกด้วย คืนหนึ่ง เจ้าเริงก็เข้ามาขโมยมะนาวตาเที่ยงอีก เพราะมันได้ไปหลายครั้งแล้ว ก็เกิดย่ามใจ คืนนี้ได้พากระสอบลูกเบ้อเริ่มมาด้วย กะจะมาใส่มะนาวให้เต็มที่ เจ้าเริงลงมือลอดรั้วลวดหนามที่ตาเที่ยงล้อมสวนไว้ และจัดการเก็บมะนาวต้นที่อยู่ห่างจากกระท่อมของตาเที่ยงก่อน ปีนี้มะนาวของตาเที่ยงดกเป็นพิเศษ เจ้าหัวขโมยยืนเก็บมะนาวจนเพลิน จู่ๆ ก็มีหมาตัวมหึมาพรวดพราดเข้ามาเห่ากรรโชกเจ้าเริง แล้วมันทำท่าจะกระโจนใส่เจ้าหัวขโมย แต่ตาเที่ยงตวาดไว้ก่อนที่หมาจะเข้าขย้ำเจ้าเริง เจ้าเริงไม่กล้าวิ่ง เพราะกลัวหมาจะวิ่งไล่กัดเอา จึงได้แต่ยืนตัวสั่นหันฮกอยู่ตรงนั้น ตาเที่ยงจึงได้รู้ว่า ไอ้คนที่เข้ามาขโมยมะนาวบ่อยๆ ก็ไอ้เด็กคนนี้นี่เอง เจ้าเริงยกมือไหว้ตาเที่ยงปลกปลก บอกว่า อย่าบอกแม่เลย ต่อไปผมจะไม่มาขโมยมะนาวตาอีกแล้ว ตาเที่ยงก็เห็นแก่พ่อแม่ของมัน เพราะแกก็สนิทกับพ่อแม่ของเจ้าหัวขโมยดี แกจึงคาดโทษเอาไว้ว่า คราวนี้แกจะปล่อยมันไปก่อน แต่ถ้าเข้ามาอีก แกจะเอาให้เข็ด เจ้าเริงยกมือไหว้ตาเที่ยงแล้ว ก็รีบออกจากสวนไป จนเวลาล่วงเลยมาเกือบ 3 เดือน เจ้าเริงจึงคิดจะมาขโมยมะนาวตาเที่ยงอีก เพราะช่วงนี้มะนาวกิโลละ 80 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงมาก ถ้าได้สัก 30 กิโล เอาไปส่งแม่ค้ากิโลละ 40 บาท คงเป็นเงินหลายตังค์อยู่ และได้ข่าวว่าตาเที่ยงไม่ค่อยสบาย แกคงเร่ไม่ทันหรอก และข่าวดีกว่านั้นคือ ไอ้หมาตัวโตที่ตาเที่ยงเลี้ยงไว้เฝ้าสวน มันเพิ่งโดนรถชนตายไปเมื่อ 2 วันก่อนนี่เอง และแกยังไม่มีหมาตัวใหม่ เมื่อทางสะดวก เจ้าเริงก็เริ่มลงมือปฏิบัติกรรมชั่วอีกครั้ง กรรมดีพ่อแม่สอนมาจนปากแฉะปากฉีก ก็ไม่ได้เข้าไปในสันดานของมัน ส่วนกรรมชั่ว ไม่ต้องมีใครสอน มันกลับทำได้ทำดี เจ้าเริงค่อยๆ ย่องเข้ามาในสวนตาเที่ยง ในเวลาดึกสหัสในคืนนี้ มันเข้ามาใกล้กระท่อมของตาเที่ยง และก็ไม่เห็นจะมีเสียงหมาเห่า ก็แสดงว่า ตาเที่ยงยังไม่ได้มีหมาตัวใหม่มาจริงๆ ในกระท่อมเงียบกริบ แสงตะเกียงก็ไม่มี แต่คืนนี้มันเป็นคืนเดือนเพ็ญ แสงจันทร์สาดส่องจนสว่างไปทั่วสวน เจ้าเริงค่อยๆ เลียบเคียงเข้าไปที่ข้างขวากระท่อม มันมองลอดรอยฝาแตกเข้าไปดูในห้องนอนของตาเที่ยง ดึกแล้ว ตาเที่ยงคงหลับไปนานแล้ว แต่หน้าต่างห้องนอนของตาเที่ยงยังเปิดอยู่ แสงจันทร์จึงสาดเข้ามาทางหน้าต่าง เจ้าเริงเห็นตาเที่ยงนอนอยู่ในห้อง ร่างนั้นสงบนิ่ง แกคงหลับลึก เจ้าเริงคิดอย่างนั้น และว่าคืนนี้ทางสะดวก คืนนี้มันต้องหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน เมื่อทางสะดวก เจ้าหัวขโมยก็ลงมือเก็บมะนาวอย่างว่องไว แสงจันทร์ส่องให้มันเก็บมะนาวได้เร็วขึ้น อาจจะมีหนามตำมือบ้างเป็นบางครั้ง แต่นั่นมันก็แค่เรื่องขี้ผะติ๋ว มันคิดถึงเงินที่จะขายมะนาวพรุ่งนี้ แล้วรู้สึกใจพองโตเต็มอก มันเก็บมะนาวได้ตามที่ตั้งใจไว้แล้ว จึงได้รีบออกจากสวน แต่ยังไม่ทันพ้นเขตสวน มันก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อมีมือมาจับกระสอบมะนาวที่เจ้าเริงสะพายหลังอยู่ แล้วก็ถูกดึงจนต้องหยุดอย่างกระทันหัน เจ้าเริงหันไปดูข้างหลัง ก็ต้องใจหายวาบ คนที่มาดึงกระสอบมะนาวของมัน ก็คือตาเที่ยงนั่นเอง แกใช้มือข้างซ้าย ดึงกระสอบมะนาวที่เจ้าเริงแบกไว้ เจ้าเริงออกแรงดึงกลับ มันคิดว่าก็แค่แรงคนแก่ อายุ 80 กว่าแล้ว จะมีแรงสักแค่ไหน และคงไม่มีทางจะต้านแรงเด็กอายุ 16 อย่างมันได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดอย่างนั้น เจ้าเริงก็ออกแรงเสียกกระเยอะดึงกระสอบมะนาวจากมือตาเที่ยงกลับอย่างเต็มแรง แต่แล้วมันก็ต้องแปลกใจ แรงเด็กหนุ่มอย่างมันไม่สามารถดึงกระสอบจากมือตาเที่ยงได้ และดูท่าทาง ตาเที่ยงแทบจะไม่ออกแรงเสียด้วยซ้ำ เจ้าเริงเริ่มใจไม่ดี คนแก่อายุ 80 กว่า แต่ทำไม แรงยังกับช้างสาร ยังไม่ทันตั้งตัว ตาเที่ยงก็ดึงกระสอบกลับอย่างแรง จนทำเอาเจ้าเริง หัวทิ่มขมำอย่างไม่เป็นท่า พอตั้งหลักได้ จึงรีบลุกขึ้นแล้วก็รีบโกยอ้าวออกจากสวนตาเที่ยงทันที สายแล้ว เจ้าเริงลุกขึ้นจากที่นอน เมื่อคืนมันไม่ได้กลับบ้าน เพราะกลัวตาเที่ยง จะแจ้งตำรวจไปจับ คืนนี้จึงได้มาหลบนอนอยู่ที่ขนำร้างกลางทุ่ง แต่เจ้าเริงรู้สึกหิว จึงได้เดินทางไปตลาดเพื่อหาของกิน คนในตลาดพูดกันว่า ตาเที่ยงตายแล้ว คนในตลาดรู้จักตาเที่ยงดีทุกคน โดยเฉพาะพวกแม่ค้า เพราะตาเที่ยง ขายมะนาวให้กับแม่ค้าในตลาดแห่งนี้มานานแล้ว เจ้าเริงรู้สึกหงหัน เป็นอย่างมากเมื่อตอนดึกเมื่อคืน ตาเที่ยงยังมาดึงมะนาวจากหลังมันอยู่ และแย่งมะนาวจากมันไปจนได้ แล้วแกตายได้ยังไง แต่แล้วแม่ค้าก็พูดต่อว่า เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่า แกคงเป็นลมตาย และน่าจะตายมา2 วันแล้ว เพราะศพแกเริ่มขึ้นอืด และเริ่มส่งกลิ่นแล้ว เจ้าเริงได้ยินประโยคนี้ มันถึงกับลมแทบจับ รู้สึกคอแห้งผาก เหงื่อเริ่มแตกขนลุกเกลียวไปทั้งตัว ตาเที่ยง ตายมา2 วันแล้ว แล้วเมื่อคืนล่ะ ก็แปลว่า เจ้าเริงโดนผีตาเที่ยงเล่นงานเข้าให้เต็มๆแล้วนะสิ คราวนี้ เจ้าเริงคงเข็ดไปอีกนาน และคงไม่กล้าไปทำความเดือดร้อนให้ใครอีก ของของใคร ใครก็หวง ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามรุ่นเก่านะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ